สิกขาบทที่ 6 พระพุทธเจ้าประทับณพระเชตวัน ภิกษุสองรูปเดินทางมาด้วยกัน องค์หนึ่งประพฤติอนาจารอีกองค์ก็เตือน องค์ที่ถูกเตือนผูกใจเจ็บ จึงไปบิณฑบาตมา ขอร้องให้ท่านฉัน ท่านไม่ฉันก็พยายามอ้อนวอน พอท่านฉันก็โจทย์ว่า ฉันอาหารที่ไม่เป็นเดน เพราะห้ามภัตแล้ว รูปที่ฉันบอกว่าท่านควรจะบอก รูปที่ผูกโกรธ บอกว่าท่านควรจะถามมิใช่หรือ เรื่องจึงมาถึงพุทธสำนัก จึงทรงตำหนิผู้กระทำกรรมนั้น แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทว่า อนึ่ง ภิกษุใดรู้อยู่ เพ่งจะหาโทษ ให้นำไปปวารณาภิกษุผู้ฉันเสร็จห้ามภัตแล้ว ด้วยของเคี้ยวก็ดี ด้วยของฉันก็ดี อันมิใช่เดน บอกว่านิมนต์เถิด ภิกษุ เคี้ยวก็ตามฉันก็ตาม พอฉันแล้วเป็นปาจิตตี อาหารที่ไม่เป็นเดน มีลักษณะตรงกันข้ามกับอาหารที่เป็นเดนในสิกขาบทที่ 5 บทภาชนีก็มีลักษณะอย่างเดียวกันกับสิกขาบทที่ 5 อนาปัตติวารสำหรับภิกษุผู้ทำให้เป็นเดนแล้วให้หนึ่ง ให้พร้อมกับบอกว่าจงทำให้เป็นเดนแล้วฉันเถิดหนึ่ง ให้พร้อมกับบอกว่าให้นำไปถวายรูปอื่นหนึ่ง ให้อาหารที่เหลือจากพระอาพาธหนึ่ง ให้บอกว่าเมื่อมีเหตุสมควรจงฉันกาลิกสามข้างท้ายหนึ่ง วิกลจริตหนึ่ง อาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่เป็นอาบัติ อยังวินยกถามยาเรสิตา อายสมันเตหิสัลลักเคตับบา